Five and loud, another rocket shot. Turn down for what? Turn down for what?
เอาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Acez CastGamer นะครับ หายไปนานนะครับ ก็วันนี้จะมาพาเจ๊งอีกรอบฮะ ก็เราจะมาบวกนี่เลย kim shim wook คนนี้ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะรู้จักนะ นี่จะขึ้นบวกหก ถ้าติดเนี่ย ดูแข็งแกร่ง ร่างกายสุดยอดตัวเนี้ย แต่บวกเล่นๆนะไม่ได้จริงจัง ก็ อย่างว่าไปนะ บวกเล่นๆไม่ได้จริงจังก็ต้องห้าบวกหนึ่งเนี้ยประหยัดเงิน แต่ว่า ตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนนะประวัติมันอะ ผมเอาหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเลยนะ นี่หกบวกหนึ่งติดอีกนี่ สุดยอดเลยนะเนี่ย ก็หายกันไปนานนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลิกติดตามผมนะ แคสเกมก็มีทฤษฎีวันพีซก็มีนะครับ ก็มีอะไรจะ ติชมผมเรื่องการทำวิดีโอก็ได้นะ เดี๋ยวบวกก่อน ชนกี่ทีดี สิบทีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาแล้ว มาไหม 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 kim shim wook ฮุฮุก โอ้โห kim shim wook สุดยอด kim shim wook บวกหก สามสิบสองล้าน ก็เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็มีกิจกรรมมานะฮะ สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ แฮชแท็ก Acez CastGamer ผมก็จะทำการสุ่ม คนเดียวพอนะ ช่วงนี้ช็อตตังค์ฮะ ต้องเปิดเทอมแล้วต้องใช้ตังค์หลายอย่างก็สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้ว แฮชแท็ก Acez CastGamer นะครับ ผมก็จะทำการ สุ่มมาหนึ่งคน แจกบัตรทูมันนี่ เก้าสิบ บาท หนึ่งใบนะฮะ ก็ไปฮะ kim shim wook บวกหกไปแล้วฮะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่อยากจะติชมด่าผม แต่อย่าด่าแรงนะ เรื่องการทำวิดีโอนี้แนะนำได้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ก็อยากได้คำแนะนำจากหลายๆคนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอในตอน
Five and loud, another rocket shot.
Turn down for what? Turn down for what?